<laughs> ตอนนี้แฟลชประกายแสงของผมก็ใกล้จะ 5 ดาวเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เสียงหัวเราะกู โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาทำแฟลชประกายแสง UR ให้มันขึ้น 5 ดาวเหลืองและยังไม่พอนะครับ วันนี้ต้องขึ้น 5 ดาวม่วงให้มันได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเหลืออีกแค่ 2 เศษเท่านั้นนะ ถ้า 2 เศษนะครับ เราไปฟาร์มที่ไปฟาร์มที่ไหนวะ ฟาร์มที่ฝึกฝนขั้นพิเศษนะครับ มันก็ได้ 2 เศษพอดีนะครับ แล้วก็มาดูที่ 5 ดาวม่วงนะครับ 5 ดาวม่วงเศษเราครบแล้วนะครับ เลยด้วยซ้ำนะ <laughs> เลยด้วยซ้ำนะครับ ก็น่าจะทำ5ดาวม่วงได้ไม่ยากนะครับ ส่วนพวก ของ
俺には普段
ในการทำนะครับของในการทำของผมก็
怪人嫌いな沢田。
ดองไว้นี่เป็นตาของฮีโร่นะ ตาของฮีโร่ตรงนี้นะครับ ก็ดองไว้ 425 ชิ้นเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่พอนะ มาดูตรงที่กระเป๋าของเรานะครับ เราก็ยังดองตรงนี้ไว้อีกเป็นร้อยนะครับ ถ้าไม่พอผมจะย่อยของปู่บอมมาใส่ด้วยเลยนะครับ วันนี้ต้องขึ้น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงให้ได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำนะครับแฟลชประกายแสง 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง เรามาดูอันดับพลังของเรากันหน่อยดีกว่านะทุกคน อันดับพลังตอนนี้อยู่อันดับที่ 23 นะครับ พลังรวม 49 ล้าน โอ้โห เหลืออีกแค่ล้านเดียวนะครับ จะ 50 ล้านแล้วนะครับ รอดูนะครับว่าเราอัพ แฟลชประกายแสง UR ขึ้น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง จะถึง 50 ล้านหรือเปล่านะครับ มาเรามาเลื่อนดูกันหน่อยนะว่าลูกกิวเรานี่ในนี้นี่มีใครพลังเยอะกว่าเราหรือเปล่า เอ้ย เลื่อนมาแป๊บเดียวเจอเลยนะครับ สายลมและแสงแดด 52 ล้าน เอ้ย เวอร์เกินไปนะ <laughs> เวอร์เกินไป โอเค เดี๋ยวตามไปแล้วกันนะครับ วันนี้แหละนะครับ เราจะตามไปนะ มานะครับ เรามาหาทำแฟลชประกายแสงขึ้นดีกว่านะครับ วันนี้นะครับ เราทำแฟลชประกายแสง พรุ่งนี้เรามีนัดทำพลังขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะได้อันติหัวใจอนันต์ด้วยนะครับ รอดูได้เลยนะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาอัพค่าพลังเพิ่มนะ เพราะว่าเราเตรียมทรัพยากรในการทำหัวใจอนันต์ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ โอเค มาเข้ามาที่แฟลชนะครับ แล้วก็มาตรงที่พัฒนานะครับ เรามาฟาร์มเศษกันดีกว่าครับ เศษแฟลชประกายแสง
私は
5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วง
の長にして
ก่อนอื่นเรา
この世の
ขอโจซีก่อนแล้วกันนะครับนี่โจซี
これなら
แล้วก็
確実に殺せる。
ล็อกเป็นแฟลชประกายแสงนะครับ ทำการท้าสู้ไปเลย มาท้าสู้ครั้งที่ 1 เราจะได้เศษหรือเปล่า ปกติแล้วมันให้ 2 เศษอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ให้นี่คือ ไม่น่าจะปลุกตื่นได้วันนี้แหละทุกคน <laughs> โอเค มาแล้วครับ เศษแรกนะครับ เศษสีเหลืองนะ เราอยากได้นะครับ อีกหนึ่งเศษ อีกหนึ่งเศษ เราขอกดข้ามเลยแล้วกัน อีกหนึ่งเศษ อีกหนึ่งเศษ กดไปเลย วัดไม่ออกให้เราไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้พูดเล่นว่าไม่น่าทำได้แต่เรามีเพชรสักอย่างนะครับขอกดเพชรอีกหนึ่งทีแล้วก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้22เศษพอดีมาเรามาปลุกตื่นแฟลชประกายแสงขึ้น5ดาวเหลือง5ดาวม่วงก่อนแต่ก่อนที่เราจะไปปลุกตื่นนะครับเรามาดู passive อันแรกมันก่อนดีกว่าครับทุกคนตรงนี้นะครับถ้าเราอัพขึ้น5ดาวเหลืองนะครับ passive ตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ passive ตรงนี้ก็คืออัตราการหลบหลีกแล้วก็ชำนาญความเร็วนั่นเองนะครับว่าอยู่ทำไมแฟลชผมช้าจังเลยนะเพราะว่าดูดิ ชำนาญความเร็วของเราแค่ 30% เองนะทุกคนก็คือถ้าอัพขึ้น5ดาวม่วงน่าจะความเร็วน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะมาเรามาดูกันดีกว่านะครับถ้าอัพ5ดาวม่วงนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 34% นะครับที่น่าสนใจก็คือ นั่นแหละครับความเร็วกดไปเลย ขึ้นมา 7,000 โอ้โหโคตรเยอะเลยขึ้นมา 7,000 กดอัพปลุกตื่นไปเลยแล้วก็ขึ้นมาอีก 20,000 โอ้โห ว่านะ ไม่น่าจะขึ้นถึงล้านนะปลุกตื่นขึ้นมา 20,000 ปลุกตื่น5ดาว What <laughs> โอ้โหขึ้นมา 20,000 นะครับ แล้วก็มาที่5ดาวม่วงกันเลยดีกว่าครับเปิดใช้เลยนะครับเงื่อนไขคือไอเทมเฉพาะ3ดาวหรือว่าอาวุธเฉพาะนั่นแหละนะครับก็ปลุกตื่นไปเลยเฮ้ยขึ้นมา 50,000 แล้วนะครับขึ้นมา 50,000 แล้ว แล้วเราก็มาทำการละเลงเลยดีกว่าครับโอ้โหขึ้นมาทีละหมื่น 14,000 14,000ตอนนี้ 200,000 แล้วอุ้ยตาเราหมดแล้วแล้วก็กดอัพไปเลยทั้งหมด มา ดูว่าจะได้ไหม แล้วก็เฮ้ยใครบอกว่าพอวะ มันไม่พอนะเนี่ย <laughs> มันไม่พอนะเนี่ย เฮ้ยมันเหลืออีกเป็นร้อยเลยนะเนี่ยมันจะพอหรือเปล่า ถ้าย่อยของปู่บอมล่ะ ปู่บอมมีอยู่300ผมว่าน่าจะพอนะมาย่อยของปู่บอมเลยครับทุกคนย่อยของปู่บอมเลย <laughs> ตรงนี้วันนี้เราต้องทำให้ได้ครับมา แล้วก็1ครั้ง2ครั้งเหลืออีกแค่200นะจะถึงหรือเปล่า ปึ๊บ แล้วก็ ถึงครับถึงครับถึงครับนี่ มาดู วินาทีที่แฟลชประกายแสงของเรา5ดาวเหลือง5ดาวม่วงพลังจะเด้งขึ้นมาเท่าไหร่ กัน เฮ้ย เดี๋ยว นะ เดี๋ยวนะมันไม่เด้งอะไรเลย เอ้ย มันไม่เด้งอะไรเลยทุกคน มันไม่เด้งอะไรเลย ขึ้นมาแค่เนี้ย ไม่ถึง50 ล้านเลยด้วยซ้ำโอ้โห โอ้โห ไม่เด้งอะไรเลย โอเคมาทดลองกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเรามาดู5 ดาวม่วงแม่งไม่ได้ดู5 ดาวม่วงเลยนะครับ5 ดาวม่วงก็คือ ความเร็วจะเพิ่มขึ้นเป็น 38% นะครับตอนนี้แฟลชประกายแสงของเราเร็วอยู่ที่467นะครับก็ไม่ได้ใส่ของความเร็วให้มันนะนี่ตรงนี้เราใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับมีออฟหนึ่งที่เป็น HP เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเราอัพตรงนี้นะครับของ G4 นะตรงนี้นะถ้าเราอัพมานะครับเราก็จะได้โจมตีเปอร์เซ็นต์จาก G4 มาใส่อยู่นะครับตรงนี้ก็เก็บของแดงรอนะครับเก็บของแดงรอปั้นนะครับตรงเซตมาเฟียตรงนี้ให้เป็นของแดงนะครับเราก็จะเป็นเซตที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับในการ ใส่ให้ตัวที่เป็น damage หมู่แรงๆนะครับในอนาคตถ้าแฟลชมันตก meta ไปนั่นเองนะ ก็อัพดาวม่วงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับเป็นเซตที่น่าจะแรงที่สุดนะเพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้อะไรนะครับมันใช้ค่าโจมตีแล้วก็ค่า HP นะครับ HP นี้ 12% เลยนะแต่ถ้าเป็น อาวุธของเซตพลังไฟตรงนี้นะครับพลังโจมตีเหรอพลังโจมตีไม่รู้ว่าเพิ่มเท่าไหร่นะมันบอกว่า damage ทั้งหมดที่ตนเองได้รับ 12% แล้วก็เพิ่ม speed นะมันเป็นเซตเพิ่ม speed มากกว่านะครับเซตตรงนี้เป็นเซตสายแรงที่สุดแล้วผมคิดว่านะมาเรามาลองในดวล arena ดีกว่าครับดวล arena นะครับพอจะวัดจะเหวี่ยงกับเขาได้หรือเปล่า49 ล้านอันดับที่6ก็49 ล้านเลยมีซอมบี้แมนด้วยว่ะ ซอมบี้แมนมีเจนอสด้วยนะครับ เราจะไหวหรือเปล่า มาเราดูนะครับเราจะไหวหรือเปล่า ไหวไม่ไหวเราก็ต้องลองนะครับทุกคนเราอย่าไป กลัวตั้งแต่เริ่มต้น <laughs> โอ้โหเขาเร็วกว่าด้วย <laughs> โอ้โหไม่เป็นไร เร็วกว่าไม่สำคัญนะครับ ซอมบี้แมนปาดมาก่อนครับจังหวะแรกแล้วก็ตามต่อด้วยซอมบี้แมนของเราไล่ ulti ไปก่อนนะครับแล้วก็แฟลชประกายแสงของเราก็ไล่ ultimate โอ้โหกูจะหันลิ้นนำเพื่ออะไรไล่ ultimate เฉยๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ไล่ ulti กลับขึ้นมา โดนบล็อกลูกไฟไปหมดเลยแต่ของเขาเหลือลูกไฟหนึ่งลูกว่ะ เขาเหลือลูกไฟหนึ่งลูก จังหวะนี้เจนอสก็ไม่มีลูกไฟใช้นะครับซอมบี้แมนสะบั้นแขนไปหนึ่งทีเอ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะแฟลชไม่มี ultimate นะครับไล่โจมตีธรรมดาไป โอ้โห เฮ้ยมัน meta อะไรกันตอนนี้ มีแค่ไล่โจมตีธรรมดา <laughs> โจมตีธรรมดาใส่กันนะครับแล้วก็จังหวะนี้แฟลชโอกาแสงของเขาไล่ ulti มาก่อนนะครับ damage 10 ล้านนะ แล้วก็โกเกสึตีธรรมดาไปหนึ่งที แล้วก็เขาได้ไล่อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าเขามีลูกไฟอยู่2ลูกแต่เราไม่มีเลย มาเข้าสู่ turn ที่2นะครับ จังหวะนี้น่าจะได้ปลดปล่อยโอ้ยเหลือเด็กอยู่นะครับ เหลือเด็กอยู่ แล้วเขาได้ไล่อีกหนึ่งที เขาได้ไล่อีกหนึ่งทีครับทุกคน โอเค เข้าสู่ turn ที่2ได้แล้วครับ turn ที่2มาแล้วนะครับ แต่เขาได้เปิดก่อนว่ะทุกคน เขาได้เปิดก่อนจากซอมบี้แมน บาดมาจังหวะนี้2,700,000นะครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แล้วเราไล่โจมตีขึ้นกลับไปหน่อยละกัน ไล่โจมตีขึ้นกลับไปหน่อยละกันนะครับฝั่งตรงข้ามก็ขอไล่โจมตีขึ้นกลับมา37 ล้านนะครับแต่เรายังยืนได้อยู่นะ แล้วก็โกเกสึยกหินฟาดมาที่หน้าของผมนะครับ damage อยู่ที่34 ล้าน ถือว่าแรงอยู่นะ ตามต่อด้วยเจนอสเอ็กเบอร์เนอร์นะครับ79 ล้านนะครับโจซีหายไปแล้วนะครับ แล้วซอมบี้แมนนะครับ ตื่นจากการหลับไหลลุกขึ้นมาแล้วก็ฟาดเข้าที่หน้าของแฟลชประกายแสงนะครับ แล้วก็บล็อกลูกไฟไป จังหวะนี้ ultimate แฟลชประกายแสง50 ล้านยังเบาเลยนะครับ5ดาวเหลือง5ดาวม่วงยังเบา โอเคนะครับไล่ ulti คืนกลับไปอีกหนึ่งที15 ล้าน damage นะครับซอมบี้แมนของเขาก็ติดชำนาญไม่ย่อท้อนะครับ จังหวะนี้ G4 ไม่มีลูกไฟก็ตีธรรมดาไปละกันโอ้ยสื่อตีธรรมดาไปเขาไม่มีลูกไฟใช้นะครับ จังหวะนี้เด็กจักรพรรดิเด็กนะครับที่บาบอมไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ตามต่อด้วยจักรพรรดิเด็กของเขาตีธรรมดามา เราขอไล่ ulti ขึ้นกลับไปหน่อยแล้วกันนะครับ มีลูกไฟอยู่หนึ่งดวงก็ไล่ ulti ไป19 ล้าน damage นะครับโอ้โหเข้าสู่ turn ที่3นะครับ ยื้อมากๆเลย เพราะว่า แม่งไอ้ซอมบี้แมนมันบล็อกลูกไฟนะครับ ฝั่งเขาก็มีฝั่งเราก็มี แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามีไล่ ulti อยู่นะครับ damage แค่6 ล้านเท่านั้น วันไหนมันจะตายวะ เฮ้ยมาเข้าสู่ turn ที่3อยู่นะครับโกเกสึยกหินฟาดเข้าที่หน้าอีกหนึ่งทีก่อนนะครับ ลูกไฟเขามี6ลูก แล้วก็ตามต่อด้วยเจนอสเอ็กเบอร์เนอร์มา8,600,000นะ เพราะว่าติดชำนาญไม่ย่อท้อไปนะครับ damage เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ จังหวะนี้นะครับซอมบี้แมนตีไป8 ล้าน แล้วก็9 ล้าน ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับแต่ไม่แรงเท่าไหร่ แล้วจังหวะนี้แฟลชประกายแสงปาดไป33 ล้านนะครับ ติดโล่ไปแล้วนะครับสำหรับ แฟลชประกายแสงฝั่งตรงข้ามแล้วก็ซอมบี้แมนนั่นเองนะครับ G4 ตีธรรมดาไป damage 1 ล้านนะครับ โดนไล่ ulti คืนกลับมา19 ล้าน damage แต่เราติดโล่ไม่ย่อท้อไปหมดแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ติดเลยนะ เจนอสยังเฉยๆอยู่นะครับ ยังยืนอึดทนอยู่ได้ โอ้โห เขาเร็วกว่านะ ผมว่าน่าจะไม่ไหว เดี๋ยวรอดูแฟลชประกายแสงเราไล่ ulti ไปอีก45 ล้าน damage แฟลชเขาตาย เฮ้ย แฟลชเขาตายแต่แฟลชกูไม่มีโล่แล้ว น่าจะโดนนะจังหวะนี้ โอ้โหซอมบี้แมนเขาแรงจังเลยวะ21 ล้านนะเมื่อกี้นี่ แล้วแฟดเราไล่โจมตีไป จักรพรรดิเขาไปหวันแล้วครับทุกคน จังหวะนี้ยกขึ้นมาฟาดไปสำหรับโกกิสึนะครับ เราหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยเจนอสเอ็กเบอร์เนอร์แฟดกูโลหายหมดหรือยังวะ เอ้ยโลยังเหลืออยู่โลยังเหลืออยู่นะครับ ตามต่อด้วยซอมบี้แมนบล็อกไฟไปก่อนหนึ่งที แล้วก็แฟดประกายแสง ultimate ปาดไปจังหวะนี้ แล้วก็หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว เราได้ไล่ ulti ช้าไปไหมเนี่ย เพราะว่าเราเปิดช้านะครับ เหลือฝั่งละ3ครับ เหลือฝั่งละ3ซอมบี้แมนตีมา G4 ของเราหายไปแล้วนะครับ7 ล้าน แล้วเราไล่ ulti ไปก่อนนะครับ6,900,000 damage นะ จังหวะนี้โกเกสึยกหินฟาดเข้าที่หน้าของแฟลชประกายแสงเต็มๆนะครับ ยังมีโล่ช่วยอยู่นั่นเอง แล้วก็ตามต่อด้วยเจนอสเอ็กเบอร์เนอร์มาอีกหนึ่งทีนะครับ ยังไม่เข้าเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีโล่ช่วยรับ damage อยู่นะครับ แล้วก็ปาดไปโอ้โหขึ้นประหยัดพลังงานเลย เอ้ยแต่ว่าเจนอสมันโอ้โห ยังไม่ขึ้นโล่เลยทุกคน แล้วก็โดน ซอมบี้แมนตีมา อะไร ulti ขึ้นกลับไปหน่อยแล้วกันนะครับหนึ่งที โอ้โหโล่มันไม่ขึ้น ยอมแพ้ก็ได้ครับ ยอมแพ้เพราะเราช้ากว่าเฉยๆนะ ถ้าเราเร็วกว่านี้ ยังมีพอได้สวนนะทุกคน โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมนึกว่าจะพลังขึ้นมาเยอะกว่านี้นะ แต่ว่า ขึ้นมาแค่นี้เองนะครับ ตอนนี้พลังรวมแฟลชประกายแสงของผมอยู่ที่ 11 ล้านนะครับ เพิ่มมาแค่ความเร็วนะ passive มันนะครับ ก็ พลังเลยไม่เด้งนะครับ ถ้าเพิ่มโจมตีเพิ่มอะไรนะ พลังน่าจะเด้งขึ้นมาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีแค่นี้เองนะครับ เพิ่มแค่ความเร็วนะครับ อย่างที่บอกเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคุณชอบ โอเคนะครับ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันเอา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม